ลุง ทำไมเงียบแบบนี้อะรู้สึกเหมือนโลกแอบมองอยู่เลย ลุง
มันไม่ได้แอบมองหรอกหนึ่ง มันกำลังเห็นเราโดยไม่ต้องใช้ตา
ลุง ผมมองเห็นพระองค์ไหมเนี่ย หรือคิดเอาเอง
เห็นหรือไม่เห็น มันไม่สำคัญเท่ากับแกกำลังรู้
แล้วพระองค์สอนอะไรล่ะลุง
พระอโนมทัสสีสอนว่า สิ่งที่ตาเห็น หลอกง่าย สิ่งที่ใจเห็น หลอกยาก แต่สิ่งที่จิตเห็น แท้ที่สุด
อ้าวลุง แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าที่เห็นนี่ของจริง หรือคิดไปเอง
ก็เพราะแกสงสัย นั่นแหละ ถึงเริ่มเห็นจริงแล้ว คนไม่เคยคิดไม่มีทางเห็น คนที่เริ่มตั้งคำถาม เริ่มเห็น คนที่เห็นไม่ต้องใช้ตา นี่คือยุคที่สิ่งมีชีวิตรู้ว่า ความจริงลึกสุดไม่ได้อยู่ในรูปเสียง แต่อยู่ในความรู้ตัวที่เงียบกว่าแสง
เหมือนแบบตอนเรารู้ว่าทำผิด ไม่ต้องมีใครบอกแต่ใจมันรู้
เออ นั่นแหละ แกเพิ่งเห็นแบบไม่ต้องเห็นเป็นครั้งแรกในชีวิต นี่คือยุคที่จักรวาลเริ่มใช้จิตแทนตา และเริ่มรู้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
งั้นตอนนี้ผมเริ่มเห็นแล้วลุง
เออ แต่ระวัง เห็นจริงต้องนิ่ง ไม่ใช่ลน